กีฬาในอเมริกามีความหลากหลายและนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ สิบ อันดับกีฬาที่คนอเมริกันชอบมากที่สุด ซึ่งแต่ละกีฬานั้นมีเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว อันดับหนึ่งคือฟุตบอลอเมริกัน American Football ซึ่งมีแฟนคลับมากมาย โดยเฉพาะในช่วงซูเปอร์โบว์ที่ทุกคนต่างตั้งตารอชม ส่วนอันดับ สอง คือบาสเกตบอล บาสเกตบอล กีฬาที่สร้างซูเปอร์สตาร์ใน เอ็น บี เอ และนำเข้าความสนุกให้กับผู้คน อีกทั้งยังมีการเล่นในรูปแบบที่แตกต่างกันมากมาย อันดับ สาม คือเบสบอล ที่เรียกกันว่ากีฬาแห่งอเมริกัน ขณะที่อันดับ สี่ คือฮอกกี้น้ำแข็ง ที่มีการแข่งขันเข้มข้นใน เอ็น เอช แอล ส่วนอันดับ ห้า คือฟุตบอล soccer กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในอเมริกา อันดับ หก คือเทนนิส เทนนิส ที่มีการจัดแข่งใหญ่เช่น ยู เอส Open รวมถึงอันดับ เจ็ด คือมวย Boxing ที่ได้ชื่อว่าเป็นกีฬาที่ดึงดูดความสนใจของคนดูมากที่สุด อันดับ แปด คือ Mitsubishi Mixed Martial Arts เอ็ม เอ็ม เอ ที่ได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่อันดับ เก้า แข่งรถ Auto Racing ที่แฟนๆ ต่างติดตามการแข่งขัน NASCAR สุดท้ายอันดับ สิบ คือกีฬาเผชิญหน้า Wrestling ที่มีทั้งความสนุกสนาน